ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปกิน KFC กันจ้า อันนี้น้ำมันนะจ๊ะ มาแล้วหลังจาก drive thru นะคะ กิน KFC กันค่ะ
แล้ว เรานึกว่าแฟนสั่งคอมโบใหญ่ สั่งชิ้นอย่างน้อยทำไมจะอิ่มเนี่ย อันนี้เป็นมื้อกลางวันนะคะ กินฟาสต์ฟู้ดนะคะ สำหรับช่วง quarantine นะ ซื้อของแล้วกลับมา
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube มาพบกับช่อง Malihom Channel กันนะคะ วันนี้อากาศดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูอากาศนะคะ บรรยากาศวันนี้ออกมาทำ challenge กินไก่ KFC นอกบ้านนะคะ อากาศดีใส่เสื้อยืดด้วยปกติคืออากาศที่นี่จะหนาวนะคะ ก่อนหน้านี้คือจะหนาวแล้วตอนนี้คือช่วงสปริงเราสามารถใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นได้แล้ว เดี๋ยวก็จะพามากินไก่นอกบ้านกัน วันนี้ออกไป drive thru ค่ะ ได้ไก่ KFC มาอุ้ยวันนี้หน้าตาไม่ได้แต่งหน้านะคะหน้าสดแล้วเนี่ย แต่อย่าได้แคร์ ไป drive thru มาแฟนสั่งมาให้ไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในไก่ KFC เหมือนบ้านเราอะค่ะ แต่ว่า original เดี๋ยวมากินไข่ไก่ KFC เดี๋ยวโฆษณาให้เขาจริงๆไม่ได้โฆษณาเนี่ย <laughs> ให้เขานิดนึง เดี๋ยวมากินไก่ KFC กับ Malihom นะคะ กล่องเล็ก เดี๋ยวดูข้างในก่อน เพื่อนๆ อย่างน้อย ทำไมจะอิ่มเนี่ย สั่งให้เรา2ชิ้น ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งแล้วก็ชิ้นอีกปีกเล็กอีกชิ้นหนึ่งทำไมจะอิ่มคะ <laughs> ได้มาแค่เนี้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ เราจะให้ดู <laughs> มันจะมีเซต อันนี้เซต2ชิ้น ได้2ชิ้นค่ะ น้อยมากเลยอ่ะ <laughs> ทำไมจะอิ่ม แล้วก็มีเราชอบกินโคสลอนะคะ เป็นสลัดเขาเนาะ ก็ แค่นี้ทำไมจะอิ่ม แต่เดี๋ยวยังไงจะทำ challenge ให้ดูนะคะ ว่ามันจะกรอบขนาดไหน เดี๋ยวมากินกับ Malihom นะคะ ไม่อิ่มแน่ๆ มองเห็นไหมเนี่ย มันจะเห็นไหมเนี่ย อันนี้เป็นโคสลอนะคะ ก็จะเหมือนบ้านเราละค่ะ แต่ว่าอันนี้สูตร original นะคะ นี่ค่ะ ซอส อุ้ยลืมเอาซอสมา เดี๋ยวกินให้ดูก่อนนะคะว่ากรอบไหม กรอบ กรอบ อ๋อ ฉีกกระดาษ ให้มองเห็น <laughs> ฉีกกระดาษให้มองเห็น <laughs> สภาพดูสิ <laughs> นี่ เห็นไหมคะ ต้องเอาอะไรมาลองมา นี่เป็นโคสลอนะคะ ก็มีช้อนมา นี่นะคะ เดี๋ยวไปเอาซอสข้างในก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมานะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาทานกับ Malihom นะคะ เดี๋ยว present ให้อีกรอบดูอีกรอบดูสิคะ แฟนสั่งไก่มาหน่อยเดียวให้แค่ชิ้นแล้วก็อีกปีกหน่อยๆนึง แต่ว่าเดี๋ยวมากินกับ Malihom แล้วกันอันนี้ท่านผู้พันเซนเดอร์ original นะคะ เดี๋ยวมาทานกับ Malihom แล้วก็มี ขนมปังมาด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าแฟนแอบกินด้วยนะเนี่ย แหว่งแหว่ง แล้วก็มี โคสลอนะคะ สลัดของ KFC นะคะ เดี๋ยวมากินกับ Malihom เลยค่ะ แล้วก็มีน้ำเนาะ แต่ว่าซอสที่เขาให้มา ได้ทรูอ่ะเขาให้ซอสมาแค่นี้เพื่อนๆ Malihom เลยโอ้ยไม่เอาซอสเขาไปเอาซอสไฮของตัวเอง มาใส่กินแล้วกัน เดี๋ยวมากินกับ Malihom เลยค่ะ เพื่อนๆ กินนะคะ มองเห็นไหมเนี่ย ไก่ KFC มีทั่ว ก่อนกินต้องล้างมือก่อนนะคะ เมื่อกี้ไปล้างมือแล้วนะคะ เพื่อความสะอาดช่วงนี้ต้องสะอาดมากๆ extra extra clean เลยนะคะ กินค่ะ นี่หาย ใหญ่ นี่สะใจค่ะ กินค่ะ กรอบไหมคะ อร่อยเลย กินโคสลอ ชอบกินค่ะ บางครั้งเราก็ทำกินเอง ทำไก่ทอด KFC กินเองด้วยนะ แล้วก็ทำโคสลอ แต่ทอดไก่ได้ไม่กรอบเหมือนเขา อย่างน้อยอ่ะอันเนี้ย อร่อยค่ะช่วงนี้กินอะไรก็อร่อย ของ ไม่ได้เปิดร้านอาหารไม่ได้เปิดครบทุกร้านเนาะ เบื่อฝีมือตัวเองแล้วออกไปกิน junk food อาหารฟาสต์ฟู้ดไม่ใช่ junk food นะฟาสต์ฟู้ดข้างนอก ง่ายดิอันนี้คือมื้อกลางวันของ Malihom นะคะ โคสลอ มากินไก่ชิ้นใหญ่กัน ไก่ชิ้นใหญ่ค่ะ ได้ยินเสียงกรอบไหม ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ ได้ยินเสียงไหม ชิ้นเดียวกินก็ได้เนาะ ชอบหนังมันอะ เพื่อนๆชอบหนังไหม หนังไก่มันกรอบเยอะ แบบ กรอบกรอบกรอบ อันนี้สาขา ของคาเลมอน ทางไปโรงเรียนนะคะ บางสาขาเพราะว่าแบบบางสาขามันไม่ได้กรอบแบบสาขาเนี้ยเราเลยกลับไปซื้อสาขานี้เราเคยไปซื้อสาขาอื่นแล้วมันไม่กรอบแบบเนี้ย แล้วแต่เนาะ น่าจะเหมือนเมืองไทยอะ ซอสมะเขือเทศเยอะๆแล้วก็ กินค่ะ ช่วงนี้ หาอะไรอร่อยๆกินที่บ้านนะคะ เพื่อไม่เครียดเนาะ บางครั้งการกินก็ทำให้เราแก้เครียดได้ ช่วงนี้อากาศที่นี่ดีค่ะ อีกหน่อยเดี๋ยวเราก็จะปลูกผักสวนครัวเหมือนกัน เพราะว่าเป็นช่วง การลงผักได้แล้ว อากาศกำลังดีไม่ร้อนไม่หนาวมาก มีกระดูก เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่เป็น ผักแปลงเล็กๆค่ะ เป็นผักสวนครัว มือสมัครเล่น หนังมันกรอบดีอ่ะ ชอบ ชอบหนัง กินหนังกัน กินหนังใส่ซอสเยอะๆ หน้าสดนะเนี่ย เป็นคนไม่ค่อยชอบแต่งหน้าค่ะ ขี้เกียจลบเครื่องสำอาง บางๆเบาๆ เหมือนไม่แต่งเลย อยู่บ้านยิ่งไม่แต่งเลย ไม่ได้ไปไหนเนาะ ขอซอสมะเขือเทศอีกรอบ ดูสิกินหนัง จะหมด มันจะกรอบให้ไหมเนี่ย ลอกเอาหนังมันออก หนังอร่อย ชอบหนัง เดี๋ยวหน่อย ไหนชิม มีเสียงรถด้วยนะข้างนอก เสียงดัง รถขยะก็มา ปกติเขาต้องทำงานแบบแต่เช้าตรู่นะวันนี้สาย เสียงเข้าเลย ก็จะลอง ขอดื่มน้ำหน่อย โฆษณาเขาอีก ไฮ โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ มารีวิวแล้วก็กินให้ทานนะกินให้ดูนะคะ ว่า ช่วงควอรันทีนอยู่บ้านเราหาอะไรอร่อยๆมาทานที่บ้านกันได้นะคะ แล้วก็ KFC นี่ก็เป็นเมนูที่น่าลองเหมือนกัน เพื่อนๆ คนไหนอยู่ที่บ้าน ลองจัดเลยนะคะ ไปซื้อข้างนอกแล้วเอากลับมากินที่บ้านค่ะ ยังไง stay safe stay home นะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ วันนี้ Malihom ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามคลิปต่อไปของ Malihom ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งคอยติดตามคลิปใหม่ๆของ Malihom ด้วยเนาะ วันนี้ไปก่อนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ